สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นหมาน้อยนะคะ ต้นหมาน้อยนี้เป็น เป็นจัดเป็นประเภทผักเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปกินได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปกินได้เลย ใบมีลักษณะเป็นขนขนเห็นไหมคะ ขนขนอ่อนๆ ขนอ่อนๆ ขนทั้งข้างบนข้างล่างเลยจ้ะ ขนทั้งบนทั้งล่าง จับไปจะนิ่มๆค่ะ ใบจะนิ่มๆ จัดอยู่ในตระกูลผักนะคะ แต่ไม่ใช่เอาไปจิ้มน้ำพริกได้เลย จะต้องเอาไปเก็บใบไปเฉพาะใบนะคะ เอาไปบีบ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำจ้ะ เอาแต่น้ำนะคะ ก็จะได้เป็นวุ้นค่ะ เป็นวุ้นนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนนี้จะกลายเป็นวุ้น โดยที่เป็นไงคะ ไม่ต้องเอาไปแช่เย็นเลยนะคะ ไม่ต้องไปแช่เย็น แม่อิ๋วเคยลองทำมารอบหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมีใบน้อยค่ะ ใบ ใบน้อย ก็เลยมันจับตัวเป็นวุ้นไม่ค่อยดีค่ะ จับตัวเป็นวุ้นไม่ค่อยดี อันนี้นะคะ ใบแก่แล้วค่ะเนี่ย สามารถเก็บเอาไปทำได้แล้ว เก็บเอาไปทำได้แล้ว ยังไม่ได้เก็บไปเลยจ้ะ อุ้ยใบใหญ่ค่ะ อันนี้ล้างใบให้สะอาดแล้วก็บีบคั้นน้ำกรองเอาน้ำมันนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเยลลี่เลย เป็นเยลลี่เลยนะคะ เอามาจิ้มกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปทำเป็นของหวานก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นเจลลี่แล้วเนาะ เป็นเจลลี่แล้วทานเล่นก็ได้ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ก็จัดเป็นผักชนิดหนึ่งนั่นแหละค่ะ เป็นผักชนิดหนึ่ง สามารถเอามาประกอบอาหารได้ เป็นไม้เลื้อยค่ะเนี่ย แม่อิ๋วทำที่ให้เขาขึ้นไม่ค่อยดีนะคะ ดูอะ เขายังไม่มีที่ขึ้น <laughs> ยังไม่มีที่ขึ้นเลย ยังไม่ได้ทำให้เขาจ้ะ วันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นหมาน้อยนะคะ มาดูต้นหมาน้อย แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ